ครับวันนี้มานำเสนอ รถกระบะตอนเดียวนะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ เป็นกระบะ Nissan Frontier นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ เครื่อง ที ดี สองเจ็ด นะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power นะครับ เดี๋ยวชมภายในนะครับ ภายในสวยครับ เบาะไม่ขาดนะครับ แผงประตูซ้ายสวยครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ สีก็มีริ้วรอยครับ ตามอายุนะครับ ครับฝาท้ายมีตำหนิตรงนี้นะครับ ครับ มีบ้างครับ ประตูขวาสวยครับ เบาะไม่ขาดนะครับ ครับไมล์วิ่งสองแสนเก้าหมื่นนะครับแปดพันเก้าร้อยโลครับ ยางเป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ เอ็กซ์ ซี ดี มิชลินนะครับ ทั้งสี่เส้นเลยครับ power แท้โรงงานนะครับ กันความร้อนแน่นๆครับ สติกเกอร์อยู่นะครับ อันหน้าเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ เครื่อง ที ดี สองเจ็ด นะครับ ครับสำหรับคันนี้เปิดราคาไว้ แสนห้าพันบาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก หก สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ